สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ มาตามติดทีมงานนี้กันหน่อยครับ โอ้ รถขุดรถดำ เยอะจัดพี่น้อง ทีมงานนี้กี่คันเนี่ย อู้มีแต่รถหล่อแล้วครับนุ่น เทอยู่ฝั่งนู้นครับอู้มีรถหล่อด้วยนะ เดี๋ยวต้องติดตามกันหน่อยแล้ว อยู่กับสังกัดทีมงานโชคปีเตอร์ครับผม มาจากอำเภอท่าตูมเขาว่าอย่างนั้น มาทำการมะเร็งพื้นที่ณตรงนี้บ้านหัวแรดครับพี่น้อง โอ้ บ้านหัวแรดตำบลช่างปี สีขอรภูมิครับ โอ้มาไกลแท้ โสให้นะปายจะบวยจ้าให้จะบวยจ้าให้ รัวซีชะไงขแมลกิทา โอ้ มาจากท่าตูมเลยนี่ สายเปรตสายเปรต ออกตัวไปกับเจ้าคันนี้ครับ อีสุเด็กก้า เสียงแบบนี้พลังร้อยเก้าห้าแน่นอน วนเปรตวนเปรต อู้ อู้สงวนศักดิ์ได้นี่ ของแท้เลยนี่ โอ้ สังกัดทีมงานโชคพีเตอร์ อำเภอท่าตูมอู้เล่นไต่สารใต้ดำแต่งแล้วครับนี่ทีมงานนี้อู้สุดจัดสุดจัดพี่น้อง รถเดิมๆแต่ว่าอีสานใต้นะนี่ จัดทรงไม่ต้องเยอะแยะครับ เน้นใช้งาน แอร์พัวบุญวัววินะไป โอ้ดูดู รถแบกเขาก็เท่ครับพี่น้อง หัวยาว เอ้า มาดูสไตล์ความหล่อแนวคลาสสิกกันหน่อยครับ คันนี้สุเด็กก้า โชคพีเตอร์ครับผม King of Truck Crazy Bus Thailand อีสานใต้ดำแต่งครับ พร้อมด้วย พี พี ที ก่อสร้างยี่สิบสี่ มาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย โอ้ อะไรนี่ มาอะไรอะไรแต่ง แค่เอาก็เพีย ต้องเลียด้วยหรือโอ้แบบไหนเนี่ย <laughs> รุ่นไหนเนี่ยโอ้ ช่วงล่างแดง ชัดทรงชัดซีพร้อมด้วยถังน้ำมันเป็นสีแดง และลายธงชาติตรงตรงตรง <laughs> รถขุดคันนี้ทีมงานนี้เป็นใครไปมาได้ครับสวดโซองเอวแบบนี้ โกเบลโก้ครับ อารยะโกเบ ตัวนี้น่าจะเป็นมาร์คทรีนะพี่น้องหรือว่ารุ่นสาม รถขุดยอดนิยมในตำนาน ตำนานเพลง เอา ออกตัวไปกับเจ้าเดก้าของเราอูสงวนศักดิ์ โอ้ ใช่แต่ของแท้แล้วนี่อูสงวนศักดิ์นี่ คันนี้อูช่างไทย อูช่างไทยท่าตูมโอ้ ชื่อเสียงเรียงนามไม่ธรรมดาเด้นี่อูช่างไทยนี่ เมียนธรรมดาเต้ โซนท่าตูมนี่จัดจานยานท่าตูมนั่นนี่ทีมงานนี่นี่โชคปีเตอร์นี่ แถวโซนไหนเนี่ยพรหมเทพอ่ะ โอ้ โหโหโห รถล้อรถล้อ โอ้ ทรงดีไม่มีเด็กนะบ้านนะเกย จัดจ้านพร้อมด้วยถังน้ำมันสีเหลือง โอ้จัดมากี่แสนนี่เท่าแกนี่ อู้สีนี้สดจัดเลยน้อง น้ำเงินแก้วครับ เด่นเด่นเด่น นะเดี๋ยวเรามาติดตามครับเอาคันนี้กันก่อน คันนี้ แต่งไปด้วยกระจก ครอบเลดและคาเลด พร้อมด้วยมิชลินหัวทอง สองท่าน โพกด้วยผ้าสีแดงและสีเขียว ที่จมูกป้องกันโควิด สิบเก้า มันช่วยได้ไหมนี่ ป้องกันแบบไหนเนี่ย แนวคลาสสิกครับนี่คลาสสิกคลาสสิก รถคลาสสิกเขาก็จะ paint ตามนี้นะครับนี่ เมื่อสมัยแต่ก่อน สมัยโบราณ สิบกว่าปีที่แล้วครับดูไปแล้วนี่รถอูช่างไทยครับตัวนี้ ไม่ตามว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเลยครับดูไปแล้วสวดโซองเอว จัดจานยานอำเภอท่าตูม เขตนั้นเขารู้กันดีครับพี่น้อง ของแท้ของแท้ เอมัดมวยเลยเฮ้ย โซให้ไป <laughs> เร็วจัดครับพี่น้องรถขุดคันนี้ลอกนาบางๆนี่จอมฝีมือจอมฝีมือ เอ้า แปรดไหมคันนี้แปรดไหมนี่ โอ้ เบาเบาเย็นเย็นและเนิบเนิบ นี่ ตามคันรอกันหน่อยครับ หล่อจัดนะพี่น้องดูคันนี้ แคปเลด มีอะไรอีก ปังตอเลด แก้มเลด ครอบมือจับเลด พร้อมด้วยกันศาสตร์ กันศาสตร์ประตูข้าง โอ้ หลังตรงหลังเตา ราวฟงราวไฟ กันชนเดิม มีท่านมิดลิน โบกบายบายสองท่านพร้อมด้วยท้องอืดอีกท่านหนึ่ง นี่ มาจากสังกัดอูอีสานใต้ดั้มแต่งนะพี่น้องจัดจ้านย่างจังหวัดสุรินทร์ และภาคอีสานตอนใต้เขาว่าอย่างนั้น หรือว่าในประเทศไทย อันเดียวกันนะพี่น้อง King of Truck Crazy Bus Thailand YouTube อีสานใต้ดั้มแต่ง อาจารย์อันจัดให้นะบายนะไง number หกห้าสองครับรถคันนี้โอ้ หกห้าสอง เจ้าเลยเจ้าเลยงวดนี้บ่ ฝาครอบเลทีโน่ ราวถังน้ำมันหรือว่าราวกันหมา มาซามให้นะไปอาโจ <laughs> โอ้หล่อจัดหล่อจัดครับคันนี้ หล่อไม่เบาเลย มาร์คทรีนี่โอ้ สุดยอดความนิยมจริงๆครับพี่น้อง ตำนานความนิยมชมชอบ อันนี้คอมมันเร็วบ่นี่ หรือปั๊มสายนี่ทำไมเสียงเงียบจัง โอ้คอมมันเร็วบ่นี่ ของแท้ตัวนี่ โอ้ เจ้าเลยเจ้าเลย ตามกันด้วยสมอ สมอดูสิงหายนี่ลืมดูข้างหน้าพี่น้อง อะ เดี๋ยวเรามาตามกันดูข้างหน้าของเขาครับ เดิมๆเลยคันนี้นี่ เดิมๆสภาพยังเยี่ยมเลยครับนี่พี่น้อง ขายไหมนี่ โอ้สมอครับสมอ สมอทอง สมอทองนี่น่าจะเป็นร้อยเก้าห้าครับ เอส โอ เจ็ด ดี นะ สมอทองนี่ หรือเปล่าครับพี่น้อง แต่ผมเคยเห็นแต่ว่า แต่สีทองเขาเนี่ยมันกลายเป็นสีอะไรแล้วก็ไม่รู้นี่ เลือนลางจางหายแล้วนี่ไอ้ครอกรีแล้วไงจะใช้ทำไม กูจะทำสีไปแต่งไปในเจ้าเลยครับนี่ โอ้ รถดำสังกัดทีมงานโชคปีเตอร์ครับตอนนี้วิ่งอยู่ห้าคัน งานเยอะจัด ขุดอยู่ใกล้ๆกันก็มีอีกทีมหนึ่งนะพี่น้องหนุ่มอยู่ฝั่งนู้น ห่างกันไม่ถึงสองร้อยเมตร ทีมงานไหนนะ โอ้ เดี๋ยวต้องติดตามกันหน่อยแล้ว ขุดอยู่ใกล้กันแล้วครับนี่ เวยจารอดเนี่ยนะแน่เฮ้ยโอ้ มันไม่เหงา มีเพื่อน จัดสามชาสายกันหน่อยช่วงเย็น บรรยากาศหลังพักกลางวันทานอาหารเที่ยงครับตอนนี้ เพิ่งกินข้าวออกเมื่อกี้ครับพี่น้องลุยต่อเลย ไม่รีรอครับ จ้าโดยรอแล้วแอร์เลยเฮ้ย สวัสดีทักทายแซมไซมาทุกคนด้วยนะครับแซมไซโสหัวแรด โอ้ แถวนี้ก็พูดเขมรแล้วพูดสวยนี่ ได้ยินน่าจะเป็นสวยหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะพี่น้อง เอาเต็มยังเต็มแล้ว แนวหล่อแนวคลาสสิก สมัยสิบห้าสิบหกปีที่แล้วก็ว่าเขาเนี่ยแหละครับนี่ สมอทอง ตามกันด้วยสายเปรตคันนี้ โอ้เดี๋ยวเรามาจบกับสายเปรตพี่น้อง คันนี้เปรตเนี่ยนี่ โหดจัดเลยเมื่อกี้เสียงเขานี่ เออ กำแพรดกำแพรดเลยเมื่อกี้นะได้ยินเสียงนี่ไม่ธรรมดานะนี่ สีเขียวครับคันนี้ หรือว่ามีคิว ภาษากวยระบายแคว เฮ้ย จัดด้วยหมวกแก๊ปหล่อๆครับ นาซาอีกข้างละหลายบานไม่รู้กี่บานครับนับไม่ถ้วน พร้อมด้วยกระจกบานใหญ่เป็นสีดำ นี่ไม่เหมือนใคร และก็น่าจะไม่มีใครเหมือนครับแต่งแบบนี้โอ้โหสุดจัดเลย กันชนเดิม มีปีกแมลงอะไรนั่นนะเขาเรียกปีกปีกตั๊กแตนบ่ปัดน้ำฝนปีกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะผมยังไม่รู้นั่น Crazy Bus Thailand มีอะไรอีก ช่างแดงท่อซิ่ง สุพรรณบุรี พร้อมด้วยท่านมิชลินทองอืด นั่งปวดท้องอยู่ด้านหน้าสองท่านโพกด้วยผ้าสีชมพูและสีแดง ป้องกันโควิด สิบเก้า น่าจะอย่างนั้น นี่ รอหลวนพามารับชมครับ รถดำ หลากหลายคัน หลากหลายแนวการแต่งครับนี่ให้ดูเป็นแนวทางนะพี่น้อง เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดอาจจะ หาแนวทางในการแต่งรถนะพี่น้อง แต่งรถแบบไหนสไตล์เดิมๆสไตล์คลาสสิก หรือสไตล์รุ่นใหม่ รุ่นไหนดูครับพี่น้องอันนี้โซนอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ทีมงานโชคปีเตอร์ โอ้ มาหากินแถวนี้นี่ราคาดีป่ะนี่ เจ้าไฮเจ้าไฮนะไป คลิปนี้ผมจะพาไปตามติดสายแปรดกันหน่อยครับเป็นคลิป กับคันสุดท้ายคันนี้กันหน่อยเมื่อกี้มันแปรดมากเลยนี่ เดี๋ยวโชว์ความแปรดหน่อย โอเคครับ แปรดไหม โอ้ ปลายหายปลายหาย แปรดมาแปรดเลยครับนี่นี่ โอ้เนิบเนิบครับพอดีมันมีคลื่นรอยรถเกี่ยวนะ ทำเร็วไม่ได้ครับอันตรายนะไป โอ้ รถดำรถหล่อมากันเยอะ สังกัดทีมงานโชคปีเตอร์อำเภอท่าตูมครับพี่น้องฝากด้วยครับเพื่อนๆทีมงานมาตรฐานอีกทีมงานหนึ่งครับโซนอำเภอท่าตูม แล้วก็ช่อง YouTube ของผมนะครับ ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับคลิปนี้ดูพอหอมปากหอมคอนะพี่น้องพอได้พบเจอครับ อ่าพบปะทีมงานเยี่ยมชมทีมงาน ทุกๆทีมงานครับหลากหลายทีมงานช่องลอโลนจัดให้แน่นอน สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าต่อๆไปครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมมีเงินใช้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วหน้าตลอดทั้งปี จากกับผมลอโหลนนะครับ สวัสดีครับ